วิดีโอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนพบกับ
เอาเลยเลย
พ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้มา ซอยจุพี่น้องตามคำขอ นี่พระเจ้าขอมา พระเจ้าขอมาลายดิกินให้ไก่กินซอยจุให้เบิ่งแน่พี่น้องนี่ เอามาแซ่บๆกันพี่น้อง
FC เมืองนอก
กูได้ขอ
บ้านใต้บ้านเหนือ
FC เมืองนอกไงขอ
เอาเลยดู ค่ากล้อง <laughs> ดูราคา 7,000
มา
FC เมืองนอกวะ
โอ้ยพอได้ใส่ชับเพ่เลย
ปาดแบบ
7,900ซื้อคิงเอ้ย
เสียบเกิน กันเทนา
ราคา7,900บ่ได้ยังไม่ได้ใส่เพ่มาเลย
เอากันเทนามา
ยอม
แล้วเก้าอี้ตัวใหม่มันขึ้นมาไงเก้าอี้ตัวใหม่สามตัว เอามา
อ๋อ
มาแซ่บกันพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเต็มเลย
พันตับพันตับ
พันตับ พันไวพันตับไง
มืดมืดของข่อย หน้าจอมันแตก
มาพี่น้องมา
เขาถ่ายก่อน
โอ้ย
มันเฮือเนาะ
มันทาเรือเด้อ
มือตื้อๆอยู่ข่อย
กินหน่อยกิน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ตับพี่น้องเอ้ยตับสดๆเลย ตัดสดๆเอ้ยตัด <laughs> ตับสดๆเนาะ
เอาเลยบัตรเอาเลย สวัสดีทุกคน
เอาแก้วให้ทยมนี่แก้วแก้ว
ทำใหญ่ๆบ่กินนี่ยอมว่า บ่ได้บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัดนะ
ซอยจุพี่น้องเอ้ย
สองสองเลยบ่นี่เอ้ยสองกล่องเลยบ่นี่ เสียว่าสองสอง บ่แม่นเนาะ โอ้เอาพี่น้อง
สองกล่องเลย
มา แก้วไหม
ยังมาพี่จ้า
อาจารย์อยากพูดบ่
ยังไม่ใช่ไหม
กินเนาะ
ผมอยากจะลืดแต่คอยเอ้ย
กินอะไร
น้ำเสือนี่เหนียวเสือนี่ กล้องข่อยมืด
กินเบอร์เด้อกินเบอร์เด้อ
นี่พักสเม็กไหม
มันมืดมันหน้าจอแตก อ๋อพี่น้องไหม
ซองกล่องเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สองช่องมาเจอกันพี่น้องมานี่เพิ่นชวนมา บ่ได้แม่ชวนกินซอยจุเนี่ยพี่น้อง
FC ทำไมวะประเทศลาว
FC
FC จาก
สวรรณเขต
สารวัตรพี่น้อง
ฝากซองภายในเด้อพี่น้อง ยังก่อนนะเสือยังก่อน
YouTube
ใช่ช่องไผ่
ต้องเจาะแหละ
มายม Channel ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อมายม Channel
บายม Channel เต็มเพียง
ขาของวันนี้ ขาของ
ดูบ้าน
อันนี้ เบาสารวัตร ทางแข้งเดียวกับข่อยแหละ สารวัตร เอานี่สดอีเลยมัน โอ้ สดเลย
ปลาพอง ตับหวาน
อืม อืม
แล้วเขา โอ้เขา
เข้าเรียนเขา
เป็นยังไงเขาเบิ่ง
คนเดียวพ่อ
มีคนคอมาจัดให้เนื้อโลนึงพี่น้อง
ลูกโดด กินได้หรือเปล่า
มันไม่ขวด
กินลูกเดียวโดด สามโล
เดี๋ยวบัวไรบ่
เออเนี่ยพันตับก่อน พันตับพี่น้อง เออเตะ ผักดี
กินหลายคน
พันตับพันเดือดเจ็บมือ
ปลากิริวพันตับ
กินหลายคนมันจังแซ่บ
ปลากิริวบ่
คือเพศหรือว่านาไป
กินอยู่แต่กับพ่อนชักคือเก่าพี่น้อง
รสชาติ ผู้ผักกับผมมีอย่างไรพี่น้อง ในต้มพลัง ขาดบ่ได้คือ ใบสมมิก
บ้านเขาเดินชมเมกด้วย
เป็นยังไง
พักขมิก
ผักสมิก
คนสมณเกตเอิ้นพักขมิก
เป็นไงเหรอ งานคอนจ้ะ
ผักสเม็ก
ผักสมิก
สมิก
ผักสมิก
ผักขมิกมันสายเลย
อ้าว
ผักสมิกแบบเฮ้ย
ผักสมเม็ก
โอ้ย
มันเราไปเปรี้ยวเนี่ย
ไปเปลี่ยนแล้วดิ
มักสมอเลยค่ะ
ก็มาสมอนะ
อันนี้ครับ มันจะมีตัวปลาตัวเปียกอะไรอยู่
ตัวใบแบบที่ไม่ที่หันปาด
เออ ปลาเนี่ยมันจะบ่แซ่บ ชมๆมันเปรี้ยว ชมก็เปรี้ยวอันนี้เดียวกันเนาะ
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
อยู่ให้อยู่เอ้ยบ่แม่น <laughs> ว่าอยู่ให้อยู่หน้า อยู่กรุงเทพคือเก่า
ไปใส่บ่ได้
ไปใช้บ่ได้อยู่กรุงเทพคือเก่า10 บาท
เฮา
ข้าว10 บาทเนี่ย นักบ่นัก
เกี่ยวมาบ่
เออบ่ของสั่น
ขาเข้า
ว่ามีแต่ใบกระโดด
แจ่วคุ้มขังเนาะ
เอาไว้ใส่บี้เข้าไปอีกเมื่อกี้นี้
เบียร์ก็คืน
ตับหวาน
บ่
ไปจู โอ้
ข้าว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  เดี๋ยวย่อม กินเบียร์บ่ได้เดี๋ยวจะลงเห็นงานบ่ไหว เดี๋ยวกินอันนี้เข้าห้องน้ำแล้วกู บ่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
เหงื่อปะ
มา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 
อ่ะ
เออ
ลูกแบบนี้ก็เขา
พอสิดัง ยังบ่งอเนาะ
ตับเลยพี่น้องไอ้ขางอะไรนี่
เสื้อห้องให้
อาหารสิงโต
กินเดี๋ยวเบาเท้ากินมา สดสด
แจ่ว
เดี๋ยวผมอ่ะ
แจ่วแจ่วแจ่ว แล้วความมากิน
<laughs> มาได้ให้กระเจ้าเบิ่งวะ ผมบริกินซะ นี่ลืมเอามาลืมเอาปักหมากใส่มาให้บ่นี่ ไม่ได้ลืมงบเบิด งบประมาณเบิด
เดี๋ยวจะพอเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอแล้ว
ตัวตอนใหญ่พี่น้องเอ้ยดูดิ ผักเลย
4x4ดิ พยม เอ็ดไม่4 4x4
เออใหญ่เขาเบิด
เอ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อ ลองช่องในมือนี้มาปะทะกัน ช่องอะไรก็พ่อแม่มุกดา Channel
มื้อนี้ FC มากินเนื้อน้ำ
FC เพิ่นมาแต่ไกลเลยพี่น้องสารวัตรหมดเลยธรรมดา
สวรรค์สวรรค์เขตบ่
มาเจอกันอยู่สวรรณเขต สามนี่เลยพี่น้องเอ้ย
พอลาแล้วดิ
ลาก่อนบ๊ายบาย เอาคือยังบ่ได้ มันตกลงอยู่
มันติดจะเก็บเต็ม
เต็มแล้ว
ใหญ่ๆพี่น้อง เอาเบิร์ดเลยพี่น้องก่อน
เอาลงมันเลยพี่น้องเอ้ย แหม อาหารสิงโต มันมีอาหารสิงโตพี่น้องเอ้ย
มันดีว่างแล้วมันดีว่าง
ว่างมันว่าง
คลิปนี้ก็ จบเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เงินหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
มันดีว่างเนาะ
อย่าลืมด้วยพี่น้องเอามา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดยังกับกดไปโหลดนะพี่น้อง บ๊ายบาย